เดี๋ยวเรามาฟัง เรื่องราวของนางสิริมาหญิงโสเภณีได้บรรลุโสดาปัตติผล นี่ก็เป็นเรื่องของอรรถกถาจารย์ที่ฝันเป็นตุเป็นตะ จากนั้นก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรา ฟังพอเพลินๆสบายๆเพื่อเราจะได้มองเห็นภาพ ของเธอได้ชัดเจนขึ้นตอนนี้ท่านเป็นพระอริยบุคคลแล้ว อยู่บนสวรรค์ชั้นนิมมานรดีสวรรค์ชั้นนี้ จะต้องการอะไรกันเนรมิตเอาตามกำลังบุญที่ตัวได้สั่งสมไว้ตอนที่เป็นมนุษย์นะจ๊ะ แต่ว่าตอนก่อนที่จะได้บรรลุ เป็นพระโสดาบัน ท่านก็เป็นหญิงงามเมืองหรือที่เราคุ้นคำว่า โสเภณี และก็มีเหตุการณ์อะไรต่างๆทำให้ได้มีโอกาส มารับฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และในสุดก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน วันนี้เราย้อนไปอีก เพราะในอรรถกถาจารย์ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าทำไม เธอจึงมาเป็นหญิงโสเภณี แล้วก็มีหน้าตาสวยสดงดงาม อีกทั้งรวยด้วย และได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระโสดาบัน ก็ไม่ได้กล่าวถึงบุพกรรมตอนนี้ มีแต่ เล่าไปอย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนี่เราก็เลยต้องมาฝันในฝันเป็นตุเป็นตะกันต่อ ย้อนอดีตกาลไปในชาติหนึ่ง ชาตินั้นนางได้เกิดเป็นบุตรชายของพ่อค้าท่านหนึ่ง ซึ่งมีกิจการค้าขายที่ต้องเดินทางไปต่างเมือง ด้วยกองเกวียนกันอยู่บ่อยๆ พ่อค้าท่านนั้น มีเพื่อนที่เป็นพ่อค้าอยู่ตามเมืองต่างๆอยู่หลายเมือง เมื่อเวลาไปถึงเมืองนั้นก็จะไปพักกับเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองเมืองนั้น ต่อมาภายหลัง เมื่อบุตรชายเจริญวัยขึ้นมา ก็ได้สืบทอดกิจการจากผู้เป็นพ่อ ให้ทำหน้าที่ดูแลการค้า จึงมักจะต้องเดินทางไปซื้อของเมืองโน้นมาขายเมืองนี้ และบางทีก็ซื้อของเมืองนี้ไปขายเมืองนั้น หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆในการเดินทางไปต่างเมือง ก็มักจะต้องไปพักที่บ้าน ของพ่อค้าผู้เป็นสหายของบิดา ในแต่ละเมือง มีสหายของบิดานี่เยอะ กล่าวถึงเมืองเมืองหนึ่ง ที่มีพ่อค้าซึ่งเป็นสหายรักของบิดาท่านหนึ่ง พ่อค้าท่านนี้ เดิมก็มีภรรยาอยู่ท่านหนึ่ง สหายบิดาเนี่ยนะ แต่ต่อมาภายหลังภรรยา ของท่านก็ได้เสียชีวิตลง จึงได้ครองตนเป็นพ่อม่ายมาตลอด อยู่มาภายหลัง ได้มีลูกหนี้ ที่ได้ขอยืมทรัพย์ไปแล้ว แต่ก็ไม่อาจจะใช้ทรัพย์คืนได้ จึงยกลูกสาวแสนสวยให้แก่พ่อค้าท่านนั้นเป็นการใช้หนี้ เอาลูกไปใช้หนี้แทนเงิน ซึ่ง พ่อค้าก็ alert สิ ถูกใจมากเพราะตกพุ่มไม้ จึงได้แต่งงานเป็นสามีภรรยากับหญิงสาวคนนี้ เมื่อพ่อค้าหนุ่มได้เดินทางมาถึงเมืองเมืองนี้ ก็ได้มาพักอาศัยอยู่กับพ่อค้าที่เป็นเพื่อนของพ่อ แล้วก็ได้รู้จักกับภรรยาใหม่ของเพื่อนพ่อด้วย เมื่ออาศัยอยู่ในบ้านนั้นนานๆเข้า ก็ เริ่ม รู้จักคุ้นเคยกับภรรยาสาวของเพื่อนพ่อมากขึ้น จึงเริ่มถูกตาต้องใจ เนื่องจากภรรยาสาวนั้น มีหน้าตาสวยงามแล้วก็อยู่ในวัยใกล้เคียงกัน ตรงนี้แหละอกุศลเข้าสิงจิตแล้ว จุดมันเริ่มต้นจากตรงนี้ ตรงไปพึงพอใจ ภรรยาสาวของ สหายพ่อ ซึ่งอยู่ในวัยใกล้เคียงกัน หลังจากนั้นก็ได้วนเวียนมาพักอยู่เสมอ จนกระทั่งครั้งหนึ่งเพื่อนของพ่อนั้นไม่อยู่ ไปธุระที่ต่างเมือง มันเริ่มมาจากความพอใจก่อนนะ ถ้าหากว่าไม่ดับมันตอนนั้นไม่เอาชนะมัน โดยขันติธรรม อดทนอดกลั้นแล้วก็ มันจะมาต่อแล้ว ถ้าไม่ดับไฟตั้งแต่ที่ปลายหัวไม้ขีด เมื่อมันขีดข้างกลักนั่นแหละ มันมีสิทธิ์ใบ ลามไปไหม้ที่อื่นได้ต่อไปเรื่อยๆแล้ว อย่างนี้ ภรรยาสาวของเพื่อนพ่อ จึงได้ดูแลต้อนรับแทนด้วยความสนิทสนมคุ้นเคย เพราะความคุ้นเคยกันอย่างนี้แหละ ในที่สุด ก็ได้ลักลอบมีสัมพันธ์ชู้สาวกัน นี่มันมาเริ่มตรงนี้ กรรมสำเร็จแล้วคิดจะทำ ลงมือทำเลยเนี่ย เสร็จโปรแกรมไปเลย ตรงนี้ พอสำเร็จเป็นกรรมแล้วเนี่ย ตั้งแต่คิดพูดทำ ก็เสร็จโปรแกรมเป็นผังสำเร็จ เป็นวิบากไปแล้ว กิเลสกรรมวิบาก กิเลสเขาบังคับให้มีความคิดที่จะมีสัมพันธ์กัน แล้วก็พูดเป็นสื่อ แล้วก็ลงมือทำพอจบปั๊บก็ เสร็จเป็นผังไปเลย ทำครั้งหนึ่งก็ไปใช้อีกหลายครั้งไม่ถ้วนเลย มีวิบากรองรับ นี่ไอ้ตรงนี้แหละที่มนุษย์ ไม่ให้โอกาสตัวเองมาศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม นึกว่าเอ๊ะไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรมีความพึงพอใจกันแล้วก็ก็น่าจะโอเค ทำไมจะต้องมีนรกทำไมจะต้องมีสวรรค์ มันไม่ยุติธรรมมันจะคิดกันอย่างนั้น เพราะว่าตกลงปลงใจกัน แต่ทีนี้เนื่องจาก เราตกอยู่ภายใต้ Law of Karma กฎแห่งกรรมไอ้ตรงนี้สิ ที่มันมีผลเนี่ยมีภพมีภูมิมารองรับ เพราะผู้ที่เอา กิเลสเข้ามาบังคับเนี่ยเขามีฤทธิ์มีอานุภาพมาก เนี่ยพญามารเขามีฤทธิ์มาก เขาจึงเอากระแสของโลภะโทสะโมหะเข้ามาบังคับนี่แหละ หลังจากนั้นก็ได้มีการนัดแนะลักลอบมีความสัมพันธ์กันบ่อยขึ้น โดยเพื่อนของพ่อไม่ทราบเลย นอกจากหญิงสาวรายนี้แล้วพ่อค้าหนุ่มท่านนี้ ก็มักจะไปมีสัมพันธ์กับหญิงสาวตามเมืองต่างๆอยู่ด้วย ผ่านเมืองไหนกับมีที่นั่นมีไปเรื่อยๆเลย นั่นคือจุด เริ่มต้นแล้วล่ะ ก่อนละโลกมันก็มีกรรมนิมิต คือภาพเป็นการกระทำก็มาฉายให้เห็นเป็นเรื่องเป็นราวเลย เจอคนนั้นคนนี้คนโน้นอะไรต่างๆแล้วก็มีคตินิมิตที่ดำมืด คตินิมิตที่ดำมืดก็ดูดมาสู่ภพของอบายภูมิ มาตกนรกอยู่ที่มหานรกขุมสาม โดยกรรมเจ้าชู้นั่น ก็มา ถูกฉับ เฉือนเชือด ชั่วชะอะไรกันต่างๆแล้วนั้น มุ่งไปที่อุปกรณ์ ตรงนั้นแหละ นายนิรยาบาลที่เกิดขึ้นโดยวิบากกรรม ของสัตว์นรกนั้นก็ บังเกิดขึ้นมีทั้งมิสนิรยาบาล นางนิรยาบาลเกิดขึ้น แล้วก็ เป็นเครื่องทันทรมานอยู่ในมหานรกยาวนานทีเดียว ตรงนี้ก็มนุษย์เหมือนกันเนี่ย ไม่ค่อยจะมาศึกษาความรู้กันที่ตรงนี้ มาจะ ประกอบเหตุอย่างนี้แล้วก็จะต้องไปเป็นผลอย่างนี้ เรื่องเหตุเรื่องผลก็ไม่ได้ศึกษากัน พอพ้นจากมหานรกแล้วก็มาอุสธนรกก็ไปยมโลก ไปปีนต้นงิ้วที่ยมโลกมากำบางลงไปแล้ว แล้วก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉานตั้งแต่สัตว์ชั้นต่ำ นอนในห้องน้ำมดแมลงอะไรกันเป็นต้นไล่เรื่อยกระทั่ง สัตว์ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ แต่ละ สัตว์แต่ละอย่างก็นับครั้งกันไม่ถ้วนเลยนะ ก็ตั้งโตเรื่อยๆเรื่อยๆมาเลย จนกระทั่งสามสัตว์สุดท้าย ก็เป็นพวกลิงมึง เป็นลามึงเป็นวัวเป็นควายมึง ถ้าเป็นวัวเป็นควายก็คือไปสวมเขา อะไรอย่างนั้น แล้วก็ มาเป็นสุนัข ที่ต้องสัมสอนสมสู่อย่างสัมสอนอย่างนั้นแหละ เห็นอย่างนี้เห็นอุ้ยน่ารัก แต่ว่ามีวิบากมาทั้งสิ้นเลย พอพ้นจากกรรมตรงนั้นแล้ว